เราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งอะนะ
ค่ะ
มันไม่มีหรอกจะบอกก็ไม่เหนื่อย แต่บ่นไม่ได้
อืม ค่ะ
ถ้าบ่นก็อย่าเป็น
อืม
เราก็ต้องทำทุกอย่างที่ทำได้นะครับ ระยะเวลาเราไม่รู้ว่า อนาคตเป็นยังไง แต่วันนี้ต้องทำให้ดีที่สุด มัวแต่เหนื่อยมัวแต่ท้อก็ไม่ต้องทำอะไร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมไม่เคยคิดถึงเรื่องเหล่านี้
ค่ะ
นะครับ ถ้ามันมีความรู้สึกเหนื่อยขึ้นมาก็ทำอะไรให้มันหายเหนื่อยซะ ถ้ามันท้อขึ้นมาก็ทำอะไรให้มันหายท้อก็จบเดิน ขอให้มั่นใจครับว่าในฐานะที่ผมรับผิดชอบเรื่องพลังงานของประเทศตรงนี้ ผมจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชนและประเทศชาติ นะครับ อะไรที่ไม่เหมาะไม่ควรไม่ถูกต้อง ผมจะพยายามแก้ไขให้หมดสิ้นไปในช่วงเวลาที่ผมดำรงตำแหน่งนี้เต็มที่ ผมทำงานทุกวันนี้แทบจะไม่มีเวลาพัก นะครับ ถูกใจประชาชนบ้าง ไม่ถูกใจบ้างก็ต้องขออภัย แต่ขอให้มั่นใจว่าผมทำเต็มที่ครับ และจะทำให้ดีที่สุดตลอดไปครับ
UTN Today.
อาสาสื่อสาร